สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัดดาไชยสงคราม ชื่อเล่นพอเพียงค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอในหัวข้อ Science Around Us วิทยาศาสตร์รอบตัวเราค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจนึกถึงห้องแลบ ห้องทดลอง แต่แท้จริงแล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา รวมทั้งภายในตัวเราด้วยนะคะ วิทยาศาสตร์รอบตัวเราที่พอเพียงจะมาพูดในวันนี้ เป็นทรัพยากรหลักที่สำคัญกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เอ๊ะ สำคัญกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คืออะไรกันนะ มีใครทราบบ้างไหมคะ พอเพียงมีคำใบ้ให้ค่ะ สิ่งนี้มี 3 สถานะ ทั้งของแข็ง ของเหลว และแก๊ส และมีสูตรทางเคมีว่า H2O ปิงปอง ใช่แล้วค่ะ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากน้ำหรือทรัพยากรน้ำนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ เคยสังเกตเห็นเหมือนพอเพียงกันไหมคะ ว่าเวลาที่เราเอาน้ำไปแช่ให้เป็นน้ำแข็งเนี่ย น้ำจะแข็งจากข้างบนลงมาข้างล่าง อีกอย่างหนึ่งที่พอเพียงสังเกตได้นะคะ คือน้ำไม่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งหรือว่าน้ำแข็งเนี่ย มันกลับสามารถลอยน้ำได้ นี่เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจของน้ำเลยล่ะค่ะ มันส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็ระบบต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะคะ ยังไงอะเหรอคะ ก็ถ้าน้ำแข็งจมเนี่ยหมีขาวกับเพนกวินจะไปยืนที่ไหนกันนะคะ น้ำเมื่อเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง มันจะขยายตัวทำให้มีความหนาแน่นต่ำลง เราจึงมองเห็นน้ำแข็งลอยได้แบบนี้ยังไงล่ะคะ และการที่น้ำแข็งจากบนลงล่าง ก็เพราะว่าอุณหภูมิของโลกไม่ได้เสถียรเป็นค่าเดียวกันตลอด แต่จะมีการแกว่งขึ้นลง การที่แข็งจากด้านบน น้ำแข็งจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้ข้างล่างไม่สูญเสียความร้อนมากขึ้น ทำให้พวกปลาพอจะมีชีวิตเวียนว่ายต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งแข็งจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย สิ่งมีชีวิตอาจสูญพันธุ์ไปมากกว่านี้มากๆเลยล่ะค่ะ น้ำมีอยู่ทั่วไปบนโลก จากการศึกษาพบว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ล้วนมีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญมาโดยตลอด โลกของเราก็ได้ชื่อว่าดาวแห่งน้ำ เพราะ 70% ของผิวโลกเป็นน้ำ 30% เป็นแผ่นดิน ในร่างกายของเราเนี่ยก็มีน้ำประมาณ 2 ใน 3 ส่วนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของทุกเซลล์ในร่างกาย ทำหน้าที่สารพัดอย่าง เช่น ละลายและลำเลียงสารอาหารที่ย่อยแล้วไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ สิ่งที่ท้าทายอนาคตอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติที่ดูเป็นเรื่องใหญ่มาก มันกลับมีองค์ประกอบที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างน้ำนี่เองค่ะ น้ำเป็นตัวสำคัญที่จะกำหนดว่าอนาคตชีวิตเราทั้งบนโลกและดาวดวงอื่นจะเป็นยังไง น้ำคือชีวิต มีน้ำที่ไหน มีสิ่งมีชีวิตที่นั่น จริงหรือไม่ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง ลองหาคำตอบให้ตัวเองกันดูนะคะ วิทยาศาสตร์รอบตัวเราที่พอเพียงนำมาเสนอในวันนี้ ได้แรงบันดาลใจจากการที่พอเพียงได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ที่นี่เป็นวนนิเวศในอาคารที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานี้ค่ะ เมื่อชมจบครบทุกโซน ได้ความรู้คู่ความเพลิดเพลิน เหมือนได้เดินทางรอบโลกโดยใช้เวลาแค่1วันเองค่ะ ตั้งอยู่ในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตำบลคลองหลวง อำเภอคลอง 5 จังหวัดปทุมธานี มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ และโปรดกดไลค์ให้กับ Facebook NSM Thailand และกดติดตาม YouTube NSM Thailand โดยเฉพาะคลิปนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเพียงกันเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ